ค่อยๆตามกันไปนะคะ ถ้าเกิดบานพร้อมกันน่าจะสวยมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะอืมชมไปด้วยกันเพลินๆนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ามีหลายขาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ อืมรอบานอีกรอบนึงรอบานอีกรอบนึงถ้าบานรอบนี้น่าจะสวยงามมากค่ะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าเขาไอ้นี่เยอะมากเลยนะคะ อืม เขาดอกเขาดกมากคนค่ะพี่สุก็ มาแอบส่องหลายรอบแล้วว่าเมื่อไหร่จะบานนะคะเออพอบานแล้วก็โดนฝนดูทุกคนเออน่าสงสาร อืมสงสารตัวเองด้วยแหละ อืมตระกูลกุหลาบค่ะ ขอบคุณนะคะที่ได้รับชมกันค่ะนะคะ แต่ว่าอันที่บานนี่อ่าพอโดนฝนนะคะ ทุกคนเออร่วงเต็มเลยสงสารเนี่ยพี่สุก็เล็งเอาไว้ว่าจะพาเพื่อนๆมามาชมตอนเข้าบานนะแต่หนามเยอะมากเลย ดอกตูมกำลังบานอันนี้ก็หนามเยอะค่ะโอ้เขา กุหลาบทั้งนั้นแหละค่ะ อืม แต่ว่าจะมีกุหลาบอะไรมั่งอ้ออีกเรื่องนึงนะคะ แต่คือสีนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นสีขาวค่ะ ทุกคนค่ะนะคะกำลังจะบานก็มีแล้วก็บานแล้วก็มีโรยแล้วก็มีนะคะ ร่วงเต็มพื้นเลยก็มีค่ะนะคะเออไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะละอืม ตระกูลเดียวกันแต่ว่าหลายสายพันธุ์อะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ ก็จะมี น่าจะอีกสักสองสัปดาห์นะคะ ทุกคนค่ะดูสิ เขาสวยงามมากเลย อันนี้มีสีแดงด้วยนะคะ ตรงนั้น ตรงนี้ก็ชมพูแดงนะคะ เนี่ยค่ะมีฝนด้วยลมด้วย ตอนนี้ก็คือรอชุดใหม่ที่กำลังจะขึ้นมานะคะ ทุกคนค่ะ แต่หอมนะคะ ถึงแม้ว่าเขาเขาจะบานนิดเดียวแต่เขาก็หอมมากนะคะ ทุกคนเพื่อนร่วมทางมานะคะ มาชื่นชมด้วยกันนะคะพี่สุก็ต้องหันหนีนะคะ <laughs> เพราะว่าอ่าก็เป็นตามธรรมชาตินะคะ สิ่งสวยงามก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะชมไปด้วยกันเพลินๆนะคะ ทุกคนค่ะอ่ามีหลายตัวต้อยหนึ่งแมลงภู่ได้ไงแมลงผึ้งค่ะ สวยมากเลยเวลาเขาเกิดพร้อมกันนะคะ ทุกคนน่าเสียดายมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะเขาบานแล้วเขาเจอฝนแล้วเขาร่วงค่ะ เพื่อนๆเอ้ยน่าสงสาร กุหลาบโดนฝนทุกคนเอ้ยกำลังจะบานเข้ามาหอมมากค่ะ ทุกคนค่ะ อันที่ตูมก็ยังดีอยู่ เพื่อนๆเอ้ยน่าสงสาร กุหลาบโดนฝนทุกคนเอ้ยกำลังจะบานเข้ามาหอมมากค่ะ ทุกคนค่ะ อันที่ตูมก็ยังดีอยู่นะคะเออไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะละอืม ตระกูลเดียวกันแต่ว่าหลายสายพันธุ์อะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ ก็จะมีตอนที่เขาบานเยอะๆนะคะ ทุกคนคะบานเยอะคนก็เยอะค่ะ เหมือนพี่สุนี่ค่ะ จ้องมาตอนเขาบาน ว่าอันนี้หนามเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ดอกนิดเดียวค่ะ สีนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นสีขาวค่ะ ทุกคนค่ะนะคะกำลังจะบานก็มีแล้วก็บานแล้วก็มีโรยแล้วก็มีนะคะ ร่วงเต็มพื้นเลยก็มีค่ะใครๆก็อยากชื่นชมนะคะเป็นชั้นๆนี่คือสวยมากทุกคนเอ้ยเพื่อนๆเอ้ยน่าสงสาร กุหลาบโดนฝนทุกคนเอ้ยกำลังจะบานเข้ามาหอมมากค่ะ ทุกคนค่ะ อันที่ตูมก็ยังดีอยู่เพื่อนๆเอ้ยน่าสงสาร กุหลาบโดนฝนทุกคนเอ้ยกำลังจะบานเข้ามาหอมมากค่ะทุกคนค่ะอันที่ตูมก็ยังดีอยู่ น่าจะอีกสักสองสัปดาห์นะคะทุกคนค่ะดูสิ เขาสวยงามมากเลยอันนี้มีสีแดงด้วยนะคะตรงนั้น อันนี้ก็ชมพูแดงนะคะเนี่ยค่ะมีฝนด้วยลมด้วยตอนนี้ก็คือรอชุดใหม่ที่กำลังจะขึ้นมานะคะทุกคนค่ะแต่หอมนะคะถึงแม้ว่าเขาเขาจะบานนิดเดียวแต่เขาก็หอมมากนะคะทุกคนตระกูลกุหลาบค่ะขอบคุณนะคะที่ได้รับชมกันค่ะเนี่ยค่ะเพราะว่าเขาไอ้นี่มากเลยค่ะเขาดอกเขาดกมากค่ะทุกคนค่ะอันนี้คืออ่า เขาเขาเขามาลงปลูกเอาไว้เมื่อต้นเดือนนะคะทุกคนตอนที่เขาบานเยอะๆนะคะทุกคนคะบานเยอะคนก็เยอะค่ะเหมือนพี่สุนี่ค่ะจ้องมาตอนเขาบาน ว่าอันนี้หนามเยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ดอกนิดเดียวค่ะ น่าจะอีกสักสองสัปดาห์นะคะทุกคนค่ะดูสิ เขาสวยงามมากเลยอันนี้มีสีแดงด้วยนะคะตรงนั้น อันนี้ก็ชมพูแดงนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเพราะว่าเขาไอ้นี่มากเลยค่ะเขาดอกเขาดกมากค่ะทุกคนค่ะอันนี้คืออ่า เขาเขาเขามาลงปลูกเอาไว้เมื่อต้นเดือนนะคะทุกคนตอนที่เขาบานเยอะๆนะคะทุกคนคะบานเยอะคนก็เยอะค่ะเหมือนพี่สุนี่ค่ะจ้องมาตอนเขาบาน ว่าอันนี้หนามเยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ดอกนิดเดียวค่ะใครๆก็อยากชื่นชมนะคะเป็นชั้นๆนี่คือสวยมากทุกคนเอ้ยเพื่อนๆเอ้ยน่าสงสาร กุหลาบโดนฝนทุกคนเอ้ยกำลังจะบานเข้ามาหอมมากค่ะทุกคนค่ะอันที่ตูมก็ยังดีอยู่เพื่อนๆเอ้ยน่าสงสาร กุหลาบโดนฝนทุกคนเอ้ยกำลังจะบานเข้ามาหอมมากค่ะทุกคนค่ะอันที่ตูมก็ยังดีอยู่แต่หนามเยอะมากเลย ดอกตูมกำลังบานอันนี้ก็หนามเยอะค่ะโอ้เขา กุหลาบทั้งนั้นแหละค่ะอืมแต่ว่าจะมีกุหลาบอะไรมั่งอ๋ออีกเรื่องนึงนะคะแต่คือกุหลาบก็ได้นะคะทุกคนค่ะอืมชมไปด้วยกันเพลินๆนะคะทุกคนค่ะ อ่ามีหลายทุกคนค่ะเพราะว่าเขาไอ้นี่เยอะมากเลยนะคะ อืม เขาดอกเขาดกมากฝนด้วยลมด้วยตอนนี้ก็คือรอชุดใหม่ที่กำลังจะขึ้นมานะคะทุกคนค่ะแต่หอมนะคะถึงแม้ว่าเขาเขาจะบานนิดเดียวแต่เขาก็หอมมากนะคะทุกคนอันนี้ก็รอชุดนี้ละค่ะรอชุดนี้ว่าเมื่อไหร่เขาจะบานนะคะทุกคนค่ะถ้าชุดนี้บานก็เนี่ยค่ะเพราะว่าเขาไอ้นี่มากเลยค่ะเขาดอกเขาดกมากค่ะทุกคนค่ะอันนี้คืออ่า เขาเขาเขามาลงปลูกเอาไว้เมื่อต้นเดือนนะคะทุกแต่เสียดายเนาะอืมเจอฝนเข้าไปทุกคนเอ้ย อันนี้ก็ก็โอ้โห นี่เป็นแมลงภู่กำลังจะอ๋อไม่แมลงผึ้งไม่ใช่แมลงภู่พี่สุก็ตอนที่เขาบานเยอะๆนะคะทุกคนคะบานเยอะคนก็เยอะค่ะเหมือนพี่สุนี่ค่ะจ้องมาตอนเขาบาน ว่าอันนี้หนามเยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ดอกนิดเดียวค่ะใครๆก็อยากชื่นชมนะคะเป็นชั้นๆนี่คือสวยมากทุกคนเอ้ยแต่เสียดายเนาะ เจอฝนเข้าไปทุกคนเอ้ย อันนี้ก็ก็โอ้โหเนี่ยเป็นแมลงภู่กำลังจะออกแมลงผึ้งไม่ใช่แมลงภู่พี่สุกรใครๆก็อยากชื่นชมนะคะเป็นชั้นๆนี่คือสวยมากทุกคนเอ้ยค่ะพอเขาบานขึ้นมาแล้วก็โดนฝนค่ะร่วงหมดเลย อันนี้เป็นสวนกุหลาบนะคะ อืมเนี่ยค่ะ กุหลาบแต่ว่าเป็นเป็นเป็นหลายสายสีนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นสีขาวค่ะทุกคนค่ะนะคะกำลังจะบานก็มีแล้วก็บานแล้วก็มีโรยแล้วก็มีนะคะร่วงเต็มพื้นเลยก็มีค่ะ ตัวต้อยหนึ่งแมลงภู่ได้ไงแมลงผึ้งค่ะ สวยมากเลยเวลาเขาเกิดพร้อมกันนะคะ ทุกคนน่าเสียดายมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะเขาบานแล้วเขาเจอฝนแล้วเขาร่วงค่ะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าเขาไอ้นี่เยอะมากเลยนะคะ อืม เขาดอกเขาดกมากสายพันธุ์นะคะ เป็นตระกูลกุหลาบที่มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ อ่า คงจำไม่ได้ว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้าง ชมมาเป็นว่าสวยแล้วค่ะเออบางอันอาจจะไม่ใช่กุหลาบคนค่ะพี่สุก็ มาแอบส่องหลายรอบแล้วว่าเมื่อไหร่จะบานนะคะเออพอบานแล้วก็โดนฝนดูทุกคนเออน่าสงสารอืมสงสารตัวเองด้วยแหละอืม เพื่อนๆเอ้ยน่าสงสาร กุหลาบโดนฝนทุกคนเอ้ยกำลังจะบานเข้ามา หอมมากค่ะทุกคนค่ะ อันที่ตูมก็ยังดีอยู่สีนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นสีขาวค่ะทุกคนค่ะนะคะกำลังจะบานก็มีแล้วก็บานแล้วก็มีโรยแล้วก็มีนะคะ ร่วงเต็มพื้นเลยก็มีค่ะตระกูลกุหลาบค่ะ ขอบคุณนะคะที่ได้รับชมกันค่ะตระกูลกุหลาบค่ะ ขอบคุณนะคะที่ได้รับชมกันค่ะ น่าจะอีกสักสองสัปดาห์นะคะ ทุกคนค่ะดูสิ เขาสวยงามมากเลย อันนี้มีสีแดงด้วยนะคะ ตรงนั้น ตรงนี้ก็ชมพูแดงนะคะ เนี่ยค่ะน่าค่ะทุกคนค่ะ ดกจริงๆ ดกจนแบบว่ากิ่งย้อยเลยค่ะ เสียดายเนาะอืมเดี๋ยวมาอีกรอบนึง เดี๋ยวมาอีกรอบนึงตระกูลกุหลาบค่ะ ขอบคุณนะคะที่ได้รับชมกันค่ะ ฝนด้วยลมด้วย ตอนนี้ก็คือรอชุดใหม่ที่กำลังจะขึ้นมานะคะ ทุกคนค่ะ แต่หอมนะคะ ถึงแม้ว่าเขาเขาจะบานนิดเดียวแต่เขาเขาหอมมากนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาไอ้นี่มากเลยค่ะเขาดอกเขาดกมากค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้คืออ่า เขาเขาเขามาลงปลูกเอาไว้เมื่อต้นเดือนนะคะ ทุกตามธรรมชาตินะคะ ก็คือเกิดก่อนก็ร่วงก่อน เกิดทีหลังก็ค่อยๆตามกันไปนะคะ ถ้าเกิดบานพร้อมกันน่าจะสวยมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ มีแต่ตุ้มๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้เป็นสวนกุหลาบนะคะ อืม นี่ค่ะ มีแต่กุหลาบล้วนๆเลย แต่ว่าจะเป็นหลายสายพันธุ์เท่านั้นเอง สายพันธุ์นะคะ เป็นตระกูลกุหลาบที่มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ อ่า คงจำไม่ได้ว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้าง ชมมาเป็นว่าสวยแล้วค่ะเออบางอันอาจจะไม่ใช่กุหลาบเสียดายเนาะอื เจอฝนเข้าไปทุกคนเอ้ย อันนี้ก็ก็โอ้โหเนี่ยเป็นแมลงภู่กำลังจะอ๋อไม่แมลงผึ้งไม่ใช่แมลงภู่พี่สุก็นะคะ แต่ว่าอันที่บานนี่อ่าพอโดนฝนนะคะ ทุกคนเออร่วงเต็มเลยสงสารเนี่ยพี่สุก็เล็งเอาไว้ว่าจะพาเพื่อนๆมามาชมตอนเข้าบานนะอันนี้ก็รอชุดนี้ละค่ะรอชุดนี้ว่าเมื่อไหร่เขาจะบานนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าชุดนี้บานก็น่าจะอีกสักสองสัปดาห์นะคะ ทุกคนค่ะดูสิ เขาสวยงามมากเลย อันนี้มีสีแดงด้วยนะคะ ตรงนั้น ตรงนี้ก็ชมพูแดงนะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ ทุกคนค่ะ ดกจริงๆ ดกจนแบบว่ากิ่งย้อยเลยค่ะ เสียดายเนาะอืมเดี๋ยวมาอีกรอบนึง เดี๋ยวมาอีกรอบนึงนะคะ แต่ว่าอันที่บานนี่อ่าพอโดนฝนนะคะ ทุกคนเออร่วงเต็มเลยสงสารเนี่ยพี่สุก็เล็งเอาไว้ว่าจะพาเพื่อนๆมามาชมตอนเข้าบานนะคะ พอเข้าบานขึ้นมาแล้วก็โดนฝนค่ะร่วงหมดเลย อันนี้เป็นสวนกุหลาบนะคะ อืม เนี่ยค่ะ กุหลาบแต่ว่าเป็นเป็นเป็นหลายสายคนค่ะพี่สุก็ มาแอบส่องหลายรอบแล้วว่าเมื่อไหร่จะบานนะคะเออพอบานแล้วก็โดนฝนดูทุกคนเออน่าสงสารอืมสงสารตัวเองด้วยแหละอืมสายพันธุ์นะคะ เป็นตระกูลกุหลาบที่มี